อ๋อ
Okay, let's go.
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยพี่ดินเล่นระเบิดเกียร์เลยพี่แม่งเล่นระเบิดเกียร์เลยสัส ดูมันทำ พวกเวนนี่
รู้พี่นอกจากมีตาดีมีคนยิงโหดอีกเหรอ
มีพี่แบงค์อะพี่ยิงผมอะ
หรอ
ไปต่อ
แล้วก็พี่กุ้งอะ
กุ้งกุ้งกุ้งยิงไม่
แต่ผมเห็นเล่นแกเล่นบุกตลอดเลยนะพี่แล้วก็
พี่มันทันแล้วกุ้ง พี่ให้มันยิงไอ้มันจอ100 110แล้ว มันวันนั้นมันยังแนะนำพี่นะ พี่เลยพี่ผมใช้จอ104เลยดี
แล้วก็พี่การก็เล่นเก่ง
ก็
โอ้แล้วหลายคนอยู่อะ
มันก็มีจอ75 104 240คนอยู่ในนั้นแหละ มาโคนั่นแหละ
ผมก็ว่างั้นแหละ
เออไม่ต้องห่วงเลยหรอก ไม่ขอดูไดเวอร์ ตั้งแต่เป็นแฟนยันกุ้งอ่ะ คือมันจะมีอยู่คนหนึ่งยิงดีมากเลย
แล้วผู้หญิงที่เล่นเก่งๆก็เจมงมิงอะ
เจอ
เกมไทย ขนาดเป็นผู้หญิงนะก็เล่น
อ๋อตัว ชื่อตัว MITS เหรอ
ใช่ใช่
เล่นเก่งนะ
เดี๋ยว
ถ้าเจอเฟซคูกิใจนี่อยู่นะ จะส่งให้ดูอยู่
กันสอง
ไอ้นั่นก็ยิงดุจัดเลยอะคูกิอะยิงดุผู้ชายเชียร์ผู้หญิงเชียร์ยิงดุจัดเลย อยู่เลยแค่ในเนี่ยเลดี้วอดก้าสวยด้วยตัวจริงสวยจัดเลยอ่ะ
อ๋อ
ฝั่งที่เคยคุยพวกไปอยู่สัตว์ตอนนั้นก็นาง น่าจะล้อผัว พี่ก็ไปสวมรอยจะกลายเป็นผัวคนที่สองต่อ สัตว์อยู่ดีก็เงียบหายกันไปเลยไอ้เหี้ย สรุปได้เย็ดเมียหัวแคนสลายตัวไอ้สัตว์
ใช่พี่อะ
เออ อีบุ๋มมาอีบุ๋มอ่ะแต่ก่อนก็จีบเขาคุยกับไอ้หวังอยู่ไอ้หวังเป็นหัวแคนสลายอีบุ๋มไปเลยเจ้าอะไรเจ้าสาวขุนพล ตัวอยู่สลายกูมาซอยดิกูฝั่งบางกอกน้อยอ่ะ เดี๋ยวแม่กูว่าล่าไปซอยไอ้สัตว์เมียกูโทรตามเมียนางรู้แล้วกูมีเมีย กูก่อนแล้วกูก็เงียบใช่ไหมเพราะเหมือนจับโป๊ะได้แล้วอ่ะไอ้เหี้ยเรามีเมียแล้วเราเย็ดเขาอ่ะ
ครับพี่
เออ แล้วเสร็จแล้วพี่ชาติจับโป๊ะได้จับโป๊ะพี่ตอน กูตอนกลางวันกูซอยไปสองรอบแล้วนะซอยแบบหัวที่หัวตำเลยสองรอบอ่ะ แล้วเหมือนจับพี่ได้ตอน3 ทุ่มแล้วเมื่อถ้ามาไล่ตัวตาม3 ทุ่มกูจะไปนอนไหน สรุปมันก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกงั้นพรุ่งนี้แกค่อยกลับนอนนี่แล้วกันกูบอกงั้นขออีกรอบแล้วกันซอยต่อ ไปหายไหวอ่ะแล้วเหมือนกูจะกลับมาที่ไหน เย็ดสดจ้าไม่มีถุงจ้าถุงหาไม่เจอนะเย็ดสดอย่างเดียว
ลูกพี่อยู่ไหนตอนนี้
ปล่อย ฮะไม่มีลูกกูปล่อยเป็นทำเป็น นั่นแหละ
รู้มือรู้มือ
แล้วอ่ะ รู้มืออยู่พอใกล้ใกล้เสร็จก็ชักออกมาข้างนอกดิ
เหี้ยนึกว่าเหี้ยเกิดระเบิดจริงสัตว์
เออบอกพี่ดินเล่นอยู่เนี่ยพี่ดินไม่เล่นอ่ะ ระเบิดลูกโป่งเนี่ยมันปลาไม่รู้กี่ลูกแล้วเนี่ย
ตอนนั้นมีปัญหาตอนนั้นพี่ไม่ถูกกับสลายเลยพี่ยิงแม่งไอ้สัตว์พอเจอเมียสลายมาพี่ก็เลยเล่นปิดห้องเล่นสองคนเลยก็บอกว่าอยากเห็นอยากให้ดาวคะนองสอนยิงP90สมัยก่อนยิงP90แม่น
เอาเอาเลย
อยากให้ดาวคะนองสอนยิงP90กันตอนเนี่ยเดี๋ยวไปสอนที่ห้องเลยจะสอนเล่นต่อหน้าเลยบอกว่าเออมาดิมาดิอ่ะมาดิกูไปดิสัตว์รอยที่อะไรนั่งรถไฟรอบตี 5:45เลยกู นั่งรถไฟจากฉะเทราไปลงหัวลำโพงต่อรถสาย10ข้ามไปฝั่ง ข้ามสะพานพุทธไปฝั่งธนน่ะ แล้วมันไปจอดตรงพานนกพอดีแล้วก็ต่อวินไป20 บาทไปลงบางกอกน้อย
อุ้ยเสียดายตัวเดียว แต่พกไปยิงหัวซะหน่อย
แล้วพี่เล่นระเบิดตั้งแต่แรกก็จบแล้วนี่
ใครมาขอสแกนเนี่ยเอ้า อุ้ย จอลื่นว่ะ แชร์ในเฟซบุ๊ก เขาเรียกว่าอะไรนะ YouTube
ฮะ
พี่ไลฟ์ใน YouTube
YouTube
งงเลย YouTube
กูงงไอ้ดินมากเลย กูชิดและอีจีจี้จะชิดแม่มึงไอ้สัตว์ เฮ้ย
อืม เอ๊ะทำไมวันนี้ ดูไลฟ์ไม่ได้ปะ
โอ้โห
ไม่รถกูเป็นไรวะแป๊บนึง
เออก็ปกติเออเนี่ย เล่นได้อยู่ที่เท่าไหร่1080เยี่ยม อ่ะกดเข้ากันแล้วเหรอ โอ้ยลื่นๆเลยอะ เดบิตบัต
ใส่รถกูต้องไปเช็คช่วงล่างละ วิ่งกักกักกักขี้อะไร
ไลค์แค่พอ พอ